นายจ้างให้ทำ O.T. แต่ให้เป็นวันหยุดเพิ่มแทน แบบนี้ทำได้ด้วยเหรอ เมื่อนายจ้างสั่งให้ลูกจ้างทำงานวันหยุดประจำสัปดาห์จำนวนหนึ่งวัน แล้วบอกพนักงานว่าจะชดเชยการทำงานในวันหยุดนี้ ด้วยการให้วันลาพักร้อนเพิ่มอีกหนึ่งวัน อ้างอิงตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา หกสิบเอ็ด
ในกรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันทำงาน ให้นายจ้างจ่ายค่าล่วงเวลาให้แก่ลูกจ้างในอัตราไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าครึ่งของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานตามจำนวนชั่วโมงที่ทำหรือไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าครึ่งของอัตราค่าจ้างต่อหน่วยในวันทำงานตามจำนวนผลงาน
การทำงานล่วงเวลา การให้ไปแลกหยุดวันอื่นแทน หรือสามารถสะสมไปเป็นวันหยุดไม่สามารถทำได้ เพราะไม่ใช่เงิน จึงสรุปได้ว่าค่าล่วงเวลาในวงเล็บ O.T. ต้องจ่ายเป็นเงินเท่านั้น ไม่สามารถชดเชยเป็นวันหยุดได้ แต่อย่าลืมว่าการจ่ายค่าล่วงเวลามีกรณียกเว้นตามมาตรา หกสิบห้า
ลูกจ้างซึ่งมีอำนาจหน้าที่ทำการแทนนายจ้างสำหรับกรณีการจ้าง การให้บำเหน็จ การลดค่าจ้าง หรือการเลิกจ้าง ไม่มีสิทธิได้รับค่าล่วงเวลาตามมาตรา หกสิบเอ็ด
แม้จะตกลงกับลูกจ้างไปแล้ว แต่ถ้าหากลูกจ้างไปร้องเรียนในภายหลัง นายจ้างจะยังต้องจ่ายเงินค่าล่วงเวลาย้อนหลังให้กับลูกจ้างได้นะคะ
แล้วพบกันวันพุธและวันเสาร์ รู้กฎหมาย คลายปัญหา จากทนายฝ้าย และ xBOTNOI อ่านให้ฟัง